เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาเจอกับ JMaster JMT นะครับ วันนี้มาเจอกับเกม Counter Global Offensive นะครับ โอ้โห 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 เกือบ อย่า ตรงนี้ก็มีออฟอยู่ใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมเดินตัดหน้า อุ้ย เจอ นี่มันไม่ได้เล่นกับบอทนะเนี่ยลืมไปอย่าประมาทนะ2 คิวแล้ว ตาย ใหม่ ฮึบ เรียบร้อยหนึ่ง ปืนที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ AK ขอโทษ ขอโทษ นี่ H อู้ สามคน สามคน โอ้โห ตรงนี้มันไม่ไหวจริงๆ แน่ๆเห็นนะ อยู่ซ้ายมือใช่ไหม ไม่ใช่ ขวามือก็ไม่มี แสดงว่าต้องมาอยู่ทางนี้แน่ๆ โอ้โห เจอละ อ้าว โดนแย่ง อ้าว โดนแย่งอีกแล้ว ไม่ได้ซัด โอ้โห ถึงกับลอย เอาใหม่ ทำไมไก่มันนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นไก่คริสต์มาสเหรอ ยังไม่ถึงเทศกาลคริสต์มาสเลย นั่นแสดงตรงนี้ก็มี อ้าว แย่งเล่นอีกแล้ว ทำไมคนสมัยนี้นิสัยอย่างนี้ ชอบแย่งซีน เอาตาย มา ตรงนี้ไร้ผู้คนใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาเกิดตรงนี้แน่ๆ เชื่อฝีมือได้ แล้วถ้าผมหันไปทางโน้นมันก็จะมายิงหลังผม แล้วเราก็กำลังจะ เหยียบเข้าไปแล้วนะครับ มีดแทง ตรงนี้ต้องมีแน่ๆ เชื่อโอ้เชื่อเชื่อ เกิดมาที่เดิมอีก แสดงว่าตรงนี้ต้องมีคน นั่นว่าละ โอ้ เฮดช็อต เอาโดนมีด โอ้ ตรงนี้มีอะไร What happened? เอา ตัวหลอก เห็นนะอาจจะ อย่า ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ What happened? No. โอ้ยอุตส่าห์หลอก นั่นแน่ โอ้ A long อันแสนน่ากลัวเราจะมาดูกัน นั่นไงโอ้โห เราจะ stealth กันนะครับ เราจะ stealth คนคนนี้นะครับ นี่ครับมา นี่เรียบร้อย โอ้แดก อ้าว เปลี่ยนมาใช้ Op เพื่อชีวิตจะดีขึ้นอ้าวแย่ลง เปลี่ยนมาใช้ Op นี่เรียบร้อยไป หนึ่งคน เพื่อน เฮ้ยเจอนะครับ โอ้ย ทำอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ร่วง ได้ นั่นตรงนั้นเฝ้าไว้เลย โอ้ยยิงมั่ว นี่มีอะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้น งั้น ตรงนี้นะครับมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมนะครับ จริงหรือไม่ไม่มีนะครับดู ตรงนี้นะครับมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอม อุ้ยเล็งไม่โดนสโกป เราจะมาลองโอ้ยโดนอีกแล้ว เราจะมาลองกันอีกแล้ว มันคุม A ไว้แล้วพอดีงั้นเราก็ต้องบุกไปทาง A short นะครับนี่บุกกันมาเยอะเยอะเหลือเกิน เราก็จะมาคุมตรง A ไว้เลยครับ ซ้ายมือขวามือไม่มี ก็ โชว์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 นี่เรียบร้อย
Very good shot.
ไม่มีใครโอ้ A long คราวนี้มาดู A short A short มี โอ้ยโดน Op ยิง ดูดีๆนะครับดี โอ้ยโดนด้วยอ่ะ อ้าวโดน โอ้ย เรียบร้อย โอ้ โดนอีกแล้ว เราใช้ A เท่านั้นนะได้หนึ่งคน โอ้ headshot ไม่ headshot อ้าวโดน4 3 2 1 0แน่แน่แน่ เอาละครับคิวไปได้15 คนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่ะบ๊ายบาย